ไปต้อง
ไปบางต้องไปบางไอ้รังสิต
อืม
รังสิตไปอย่างจัวอันนี้รังสิตกันนก
ใช่น้ำ
ดูบ้านไม่แล้ว ทำไมก่อนกองก้าวก้าวนั้นเรือสำเภาขึ้นไปถึงโดเห็นสินู บอกก็ไปในเรือก็ไปในร้านโอ้
อ๋อ
ไม่โบราณอ่ะ นี่มันอยู่กับหรือไหม กอง
แคบลงเลยเนาะ
แคบลงเรือ
คนยุกเลย
แต่เนี่ยบ่อย
สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาตัดใบชะพูนะคะ ตัดใบชะพูไปส่งลูกค้า ขายเป็นกิโล เขาจะเอาประจำก็เลยขายให้เขากิโลละสี่สิบบาท แต่ตามท้องตลาดเขาก็ขายกิโลหกสิบบาทเนาะ ถ้าเป็นกำมันก็ได้กำไรดีกว่า แต่เราเอาลูกค้าประจำแล้วกัน เดี๋ยวจะตัดก็จะ ให้เหลือตอไว้แบบนี้ เพราะว่าจะสามารถเอาไปปลูกต่อได้อีกนะคะ เพราะว่าจะขยายไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรามีลูกค้าประจำอยู่แล้วก็ขยายออกไปเรื่อยๆ มาจ้ามาช่วยตัดหน่อย ก็จะเลือกหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ปลูกอีก อันนี้ตัดออกเลย นี่คือยอด ยอดเขาก็จะแตกออกไปเรื่อย ต้นแก่ๆ เดี๋ยวก็จะตัดเอาช่วงใบใหญ่ๆ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ ฝนตกก่อนเก็บยังไม่เสร็จเลยเก็บยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เดี๋ยวจะใส่ถุงไว้ก่อนนะคะ เนี่ยถุงนี้ซื้อมาเมื่อเช้า เดี๋ยวจะไปชั่งดูว่าได้กี่โล เดี๋ยวจะทำเป็นกำ ทำเป็นกำกำไว้ใส่ส่วนเป็นใบแบบนี้ก็ ใส่ลงไปเลย ข้างนอกฝนตกอยู่ ตัดเอาเฉพาะใบที่เขางามนะคะ เพราะว่าจะไม่ตัดแบบก้านยาวๆเพราะว่าบางแก้วเขาจะตัดแบบก้านยาวแบบนี้ แต่ของเราเราจะ เอาก้านที่เขาแก่เอาไว้ปลูกต่อ แล้วก็เอาแต่ใบงามๆแบบนี้ส่งลูกค้า เนี่ย ใบงามๆส่วนใบไหนไม่งามเราก็เอาไว้ทำกับข้าวต่อได้ และจะขยายขยายออกให้เยอะกว่าเดิมเพราะว่า ลูกค้าเขา คนนี้เขาต้องการเขาทำ เขาทำเมี่ยงขาย เขาทำเมี่ยงขายทุกวัน ถ้าเป็นกำแบบนี้มัน ใส่ถุงง่ายกว่าเนาะ ถ้าตัดยาวเสียดายก้านเขาเดี๋ยวเราต้องเอาไป ปลูกของเราต่อ ทำเป็นกำ เดี๋ยวพอจับตรงนี้เสร็จแล้วก็ ออกไปตัด ไปตัดเพิ่ม ยาก็ทำเป็นกำเสร็จแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดกำ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้กำนี้กำใหญ่เกินเดี๋ยว หนังยางหลุด แบ่งออกเป็นสองกำ เราจะมาชั่งดูว่าหนักกี่กิโล